สวัสดีครับ พี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ทางช่องก็จะพามาดูพระนาคปก นะครับ พระนาคปกพิมพ์นี้มีการจัดสร้างขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ในปี 2485 นะครับเป็นของ ท่านเจ้าคุณไพศาลนะครับแห่งวัดท่าโพ นะตำบลที่วัง นะอำเภอเมืองนะจังหวัดนครศรีธรรมราช นะเป็นพระที่เซียนเก่ารุ่นคุณปู่นะพูดถึงในเรื่องของพุทธคุณนะครับ วันนี้มีโอกาสดีก็เอามา พูดคุยกันสักนิดหนึ่งในส่วนของพระนาคปกของท่านนะครับ นะในส่วนผสมนะครับในส่วนผสมของพระนาคปกของท่านเจ้าคุณไพศาล ก็หลักๆก็จะมีอยู่ สองอย่างนะครับก็คือ พระกรุ ของกรุพระนางตรา นะและพระกุของพระท่าเรือนะครับ เป็นส่วนผสมหลักยังมีในส่วนของพระกุอื่นๆนะในเนื้อดินที่ขึ้นในจังหวัดนคร และจังหวัดอื่นๆที่ท่านนำมานะเป็นส่วนผสม ในการสร้างพระชุดนี้นะครับ นะถ้าพูดถึงพระของท่านเจ้าคุณไพศาลแล้วเนี่ย ในปีการสร้าง2ปี85เนี่ยซึ่งเป็นในยุคของสงครามอินโดจีนนะครับท่านสร้างไว้หลายพิมพ์นะครับ หลักๆก็ที่พบเจอกันบ่อยๆก็จะเป็นพิมพ์นาคปกใหญ่นะครับเป็นพิมพ์พระท่าเรือนะแล้วก็เป็นพิมพ์นี้ก็คือพิมพ์พระนาคปก นะครับ นะความกว้างก็ประมาณ2เซนติเมตรนะสูง3เซนติเมตรนะหนาประมาณ 0.5 เซนติเมตรนะครับทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับนะรู้จักกันแล้วว่าเป็นพระนาคปกของท่านเจ้าคุณไพศาลนะครับลักษณะของพระพิมพ์ของท่านก็คือเป็นพระพุทธนะครับนั่งสมาธินะครับ บนฐาน3ชั้น ด้านข้างมีเส้นรัศมีนะครับคมๆพวกนี้ นะ ด้านบนนะครับเป็น นาคปกนะ7เศียร นะครับหน้าหูนะเป็นบายสีนะชัดๆเนี่ยหูบายสี นะครับอกใหญ่นะครับนะแขนท่อนบน ล่ำนะครับแขนท่อนล่างเล็ก นะสานกัน ทีนี้มาดูเอกลักษณ์นะครับในพระของท่านที่เราจะชี้ ได้ว่าพิมพ์นี้เป็นของท่านเจ้าคุณไพศาลอยู่ที่ด้านหลังเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ บริเวณด้านหลังนะครับมีรอยจานท่านจะมีรอยจานไว้นะครับ รอยจานแบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของท่านเจ้าคุณไพศาลแห่งวัดท่าโพนะถ้าพลิกหลังปุ๊บดูเป็นพระเนื้อดินเผาและมีรอยจานแบบนี้นะแสดงว่าเป็นของท่านนะสร้างขึ้นในปี 85 นะครับ นะลักษณะด้านหลังก็จะมีรอยปาดนะครับรอยปาด รอยจานนี่คือจานตอนเปียกนะครับก่อนเผานะพระเป็นดินเผานะครับ นะเราพิจารณาดู นี่ร่องรอย นะ คีบปิ้นนะครับ นี่ตะแคงนี่จะเห็นพวกคีบปิ้นพวกนี้ นะครับ นะ เนี่ยพวกร่องรอยคีบปิ้นพวกนี้รอยกดนะรอยฝ่อพวกนี้นะครับนะรอยเม็ดกรวด นะเผาไฟนะพวกนี้ นะครับ นี่ตะแคงดูก็จะเห็นรอยปิ้นพวกนี้นะครับ นะวันนะเนื้อเนี่ยคือแห้งสนิทนะครับ นี่คือพวกเม็ดกรวดนะครับ นี่พวกเม็ดกรวดพวกนี้ร่องรอยการแต่งตกแต่งพวกนี้ เป็นสิ่งสำคัญ นะความแห้งนะครับ นี่ นะครับ แห้ง นะพระมีอายุเยอะนะครับแห้งสนิท เดี๋ยวมาดูตรง ด้านท้ายนะครับ นี่ร่องรอยการแต่งนะครับ นี่พวกเม็ดกรวดพวกนี้นะครับ เป็นหลักพิจารณาสำคัญในพระชุดของท่าน นี่ ชั้นดินพวกนี้นะครับนะ นี่แยกๆล้าวๆพวกนี้คือพระเก่ามีอายุนะครับก็ธรรมดาคือจะมีร่องรอยพวกนี้ปรากฏให้เห็นนะครับ ก็เล่นไม่ยากนะครับแต่สรุปโดยรวมนะครับก็คือหยิบพระขึ้นมานะเป็นเนื้อดินเผา นะ พลิกดูด้านหลังปุ๊บเป็นลักษณะยันอย่างนี้นะเป็นของท่านเจ้าคุณไพศาล นะดูพิจารณาดูความแห้งนะครับของ ตัว นะองค์พระนะครับเพราะพระสร้างปี 85 ในยุคสงครามอินโดจีนนะครับเป็นพระที่มีประสบการณ์นะเกี่ยวกับแคล้วคลาดนะแล้วก็คงกระพัน ปัจจุบันนี้แทบจะพบเจอน้อยนะครับพบเจอน้อยมีหมุนเวียนก็น้อยนะวันนี้มีโอกาสดีนะได้นำ มาแบ่งปันความรู้ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ น้องๆนะที่เริ่มเก็บสะสมใหม่ได้รู้จักท่านนะครับ เป็นพระดีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เซียนรุ่นคุณปู่กล่าวถึง นะของเมืองนคร คือจังหวัดนครศรีธรรมราช หากคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ทางช่องก็ขอ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะและกดติดตาม ทางช่องเราจะพยายามนำสาระดีๆนะและในวัตถุมงคลนะต่างๆในพื้นที่ของภาคใต้นะครับมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะได้รับชม นะสำหรับ EP นี้นะในส่วนของพระนาคปกของ ท่านเจ้าคุณไพศาลทางช่องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ